มือที่สามไม่น่ากลัว คนที่น่ากลัวคือคนของเราต่างหากค่ะ มือที่สามเขาจะเข้ามาไม่ได้ถ้าคนของเราไม่ยื่นมือหรือยื่นอ้อมกอดให้เขา ไม่จูงมือเขาเข้ามาทำลายครอบครัว สร้างทุกอย่างมาด้วยสองมือ แต่ก็พังทุกอย่างด้วยสองเท้าจริงๆ แล้วผัวที่นอกใจเมีย คนที่ผิดคือเมีย งงปะ เมียผิดที่เป็นคนงี่เง่า ขี้หึง เอาแต่ใจ เวลาเมียคอยจับผิดก็ดูรำคาญไปหมด แต่เธอรู้ไหม คนที่ผิดคือเธอเว้ย คนที่หักหลังเมีย หักหลังคนที่ทุ่มเท หักหลังคนที่ลำบากมาด้วยกัน คนที่ทำลายครอบครัวที่สร้างมาด้วยกัน ทำให้ผู้หญิงคนหนึ่งหมดศรัทธาเรื่องความรัก เราโดนนอกใจมาไม่รู้กี่ครั้ง เราจับได้ไม่รู้กี่หน แต่สิ่งที่เราเลือกทำคือ ให้อภัยเธอและไม่คิดจะนอกใจ เราไม่เคยคิดนอกใจคืนเลย เพราะว่าการนอกใจมันเป็นอะไรที่แย่ที่สุดแล้วเว้ย เพราะต่อให้เลิกกันไปแล้ว ยังไงมันก็ไม่ลืมหรอกสิ่งที่เธอทำกับเราอะ